สวัสดีค่ะ เจอกันวันหยุดนะคะ กับไทบ้านเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะ เพราะว่าอันคันบ่แม่นวันหยุดเฮากะ <laughs> ไม่มีเวลานะคะ เนาะ นี่เฮาเดินเล่นนะคะ <laughs> เดินเล่นว่าซั่น พูดเหมือนดูดีจังเลยเนาะ <laughs> เดินเล่นนะซั่นนะ เพราะเฮาสิไปเบิ่งผักสะเดานะคะ ของเพื่อนนะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อุ้ยอุ้ย ล้ม ล้ม <laughs> โอ้ย สกลก สกลก <laughs> สะดุดก้อนหินซื่อๆ ก็สิล้มก้อนดินนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ เดินก่อนเนาะ <laughs> ย่างๆ เนาะค่ะ เป็นก้อนดินที่เพิ่นไถแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> หอบขึ้นเลยเนาะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้านะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาถ่ายคลิปกับข้าวโพดให้ดูอยู่นะคะ เนาะค่ะ เดี๋ยวหมิ่นผักกะเดาก่อนเนาะ ผักสะเดาก่อนนะคะ ผักสะเดานะคะ เนาะ จักยอดจักดอกอยู่ไส ตาลายบ่ <laughs> ตาลายบ่ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปชมสวนนะคะ ตาลายแน่เด้อค่ะ มือบ่นิ่งนะคะ จั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ <laughs> หม่องหดน้ำหญ้าก็งามเด้อค่ะ อันนี้ผักกาดหินนะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะ อันส่วนอื่นๆ เฮาเอาไปคั้นส้มแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้พร้อมที่จะเอาเป็นพันธุ์นะคะ เก็บเมล็ดนั่นเองเนาะค่ะ โอ้ย หมิ่นผักกะเดาเฮาเมื่อยแล้วค่ะ อันนี้หอมแขกนะคะ หอมแขกนะคะ หอมแขกกับกระเทียม กระเทียม จำบ่ฮู้จักชื่อเด้อค่ะ กระเทียมจีบใหญ่ๆ นั่นเนาะ ปลูกแล้วใบสีอ่อนเนาะค่ะเนาะ ใบจะอ่อนนะคะ ชมสวนยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อันนี้บ่ประสบผลสำเร็จเด้อค่ะ <laughs> ปลูกแบบปลอดสารนะคะ เนาะ <laughs> ก็เลยออกมาประมาณนี้เนาะ <laughs> อันนี้หอมแบ่งข่อยแน่เด้อค่ะ อันนี้เนาะ แบ่งข่อยแน่นะคะ <laughs> หอมแบ่ง หอมแบ่งนะคะ ผักชีลาวนะคะ ชีลาว ฝั่งนั้นก็สิมีผักหอมป้อมนำเด้อค่ะนั่นนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดแบบว่า ข้าวโพดกิน ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ เจ้าคือเว้ายากแท้ ข้าวโพดหยังวะติ <laughs> ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ชมสวนยามมื้อเช้าพี่น้อง วันหยุดนะคะ ไม่รู้จะไปไหนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดนะคะ วันหยุด <laughs> ตะเว็นขึ้นแล้วค่ะ ฝั่งตะวันขึ้นนะคะ ฝั่งนี้เนาะ มือไม่นิ่ง ปลูกเป็นผักปลอดสารเลยค่ะ ก็เลยเนาะ ไม่ค่อยงามเลยนะคะ ผักหอมป้อม ผักหอมป้อม <laughs> กำลังงามนะคะ อันนี้ปลูกเป็นรุ่นๆ นะคะ อันนี้ปลูกทีหลังนะคะ แบบให้ทยอยเกิดนั่นเองนะคะ ที่ออกดอกแล้วนั่นคือปลูกก่อนนะคะเนาะ พร้อมที่สิออกฝักแล้วเนาะค่ะ อันนี้คืออยู่ตรงร่มนะคะ ถ้าอยู่ตรงฮ่มไม้ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ เจริญเติบโตไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่า กรองแสงไม่ได้เต็มที่เนาะค่ะ ใบกรองแสงไม่ได้เต็มที่เนาะ เห็นบ่คะ <laughs> แตกต่างกันลิบลิ่วเลยนะคะ กับอันใบที่ได้กรองแสงเต็มที่นะคะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เริ่มสิออกฝักแล้วเนาะค่ะ เริ่มออกฝักแล้วเนาะ ได้กินด้วยนะคะ ได้ขายนำเนาะ ประมาณหนึ่งงาน สองงานค่ะ ทั้งหมดเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เอามาฝากกันนั่นเองนะคะ คือเราไม่มีคลิปยาวเลยนะคะ อย่าว่ากันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาลงไปเล่นน้ำอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วนะคะ อบอุ่นขึ้นเยอะนะคะเนาะ ตอนนี้เนาะ อบอุ่นขึ้นเยอะแล้วเนาะค่ะ มือไม่นิ่งนะคะ อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่า <laughs> กลัวสะดุด อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์แล้วนะคะ รอเก็บเมล็ดเนาะ อันนี้เนาะ ภูเขาหน้าแล้งสิเป็นแดงๆ นะคะ เห็นไหมคะ เห็นอันนั้นทางไฟเนาะค่ะ ภูเขาหน้าแล้ง ถ้าป่าแห้ง ป่าหญ้านี่สิแห้งหมดแล้วนะคะ ตรงทางไฟนั่นเนาะ ต้องระวังไฟเป็นพิเศษเนาะค่ะ ช่วงฤดูนี้เนาะ สิ้นเดือนนี้จิตอาสา เหล่าจิตอาสาก็จะปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ไปนะคะ สิ้นเดือนนี้เนาะ วันที่ 1 นะคะ เริ่มปฏิบัติงานวันที่ 1 เนาะ จิตอาสาไฟป่านะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าโรงเรียนเฮายังบ่ปิดเทอมนะคะ ช่วงวันที่ 1 เนาะ ของเฮาก็นู่นแหละ ประมาณ 20 มีนานู่นแหละนะคะ ถึงจะได้ปิดเนาะ กล้วย กล้วยค่ะ กล้วย กล้วย <laughs> ตาลายบ่คะ นี่สะเดานะคะ แต่ใบเยอะนะคะ แต่บ่เป็นหยังนะคะ เราชอบใบเราก็กินนะคะ ดอกเราก็กินเนาะค่ะ แต่ใบเก่าใบแก่แล้วเราไม่กินนะคะ กินแต่อันใบอ่อนๆ นี่เนาะค่ะ ตามจริงแล้วสะเดาที่เป็นยอดสีขาวนะคะ จะแซ่บนะคะ อันนี้ยอดแดงมันจะมีความขมเยอะกว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่เราก็กินเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันไม่มีเนาะ <laughs> นะคะ กินคือเก่านะคะ แซ่บคือเก่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาแต่งสะเดาใส่ถุงก่อนนะคะ เนาะ <laughs> เอาถุงมาถุงใหญ่ๆ ค่ะ บ่มีคนหมิ่นให้เบิ่งเด้อค่ะ บ่มีคนจับกล้องให้นั่นเองเนาะ ใบแดงเลยนะคะ แดงเลี่ยมเลยเนาะ <laughs> ได้เยอะอยู่นะคะ แต่เราไม่อยากเอาไปเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ กินบ่ทันเนาะค่ะ แต่เราก็ชอบนะคะ กินกับปลาร้าบองเฮายังมักเลยค่ะเนาะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ไม้ซาวเฮาแบกมาด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แบกกลับนะคะเนาะ <laughs> ตอนออกบ้านมาหนาวนะคะ ใส่หมวกมาด้วยเนาะ ตอนนี้ได้ถอดทิ้งแล้ว <laughs> ไปค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านกันนะคะ เราจะไปปล่อยหอยกันนะคะ เพราะเฮาซื้อจากเพิ่นมานั่นเองนะคะ เฮาก็เลยสิไปปล่อยในบ่อของเราเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ <laughs> มีดอกบัวแดงด้วยนะคะ เนาะ เบิ่งบรรยากาศเทิงภูเขานะคะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เป็นสีขาวๆ แห้งๆ แล้วนะคะ เพราะว่าพวกหญ้าเนาะค่ะ หญ้าเพิ่นแห้งเนาะ ไวกับการถูกไฟไหม้เนาะค่ะเนาะ เอาปล่อยหอยกันเนาะค่ะ จับมือเดียวไม่รู้จะไหวไหมเนาะ <laughs> น้ำแห้งแล้วนะคะ ตรงที่เราเคยปล่อยเนาะ เราต้อง เอ้ย เทลงไปแล้วนะคะ เทลงไปในน้ำแล้วเนาะ <laughs> จับมือเอง จับคนมือเดียวมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ นะคะ จะทำ ก็สิเห็นภาพบ่ชัดเนาะค่ะ บ่ต้องว่ากันเนาะค่ะเนาะ สีของภูเขานะคะ <laughs> ลงเล่นน้ำกันเนาะค่ะ น้องๆ เขาสิอยู่ในมุมต้นบักนาวนั่นเนาะค่ะ เหลียวบ่เห็นเขาเนาะ นี่นะคะ สะเดาของเรานะคะ แบ่งไทบ้านนำนะคะ แบ่งๆ กันนะคะ กาดหม้อแหม คือขาวแท้ หม้อนึ่งเนาะค่ะ หม้อนึ่งสำหรับดังฟืนนั่นเองนะคะ อุ้ย ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนนะคะ ฮ้อน ฮ้อน เราลวกไม่นานนะคะ ลืมเลยค่ะว่าเอากล้องไว้ตรงใด <laughs> ใส่น้ำเย็นนะคะ ให้เพิ่นคายขมบ้างเล็กน้อยนะคะ หมดแล้ว <laughs> ลวกสะเดาแล้วนะคะ แล้วก็มานึ่งข้าวกันเนาะค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ <laughs> ตื่นสวยเนาะค่ะ ตื่นสวยเนาะ <laughs> นี่ผักของเรานะคะ พอเฮาสินึ่งเนาะค่ะ ผักกะหล่ำดอกนั่นเนาะ กับกวางตุ้งนะคะ เฮาสิแจ่วกุ้งนะคะ เครื่องปรุงเราออกมาแล้วนะคะ เฮาสิตัดก้นหอยด้วยนะคะ เพื่อบ่ให้บักหอยมันเป็นยางเนาะค่ะ ตัดก้นหอยแล้วเฮาสิเอาใส่น้ำข้าวม่านะคะ เพื่อบ่ให้หัวหอยเป็นยางนั่นเองนะคะ นะคะ <laughs> ซั่วดักแด้นะคะ หนึ่งในเมนูของเราเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ว่าซั่นว่าสวยแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สวยแล้ว สวยแล้วนะคะ พวกเฮาตำข้าว ข้าวที่มาแล้วนะคะ แช่น้ำแล้วนะคะ ตำเพื่อใส่แกงบักหอยนั่นเองนะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะ เราใส่หอม ใส่พริก ตำพริกใส่ไปแล้วนะคะ เฮ็ดฟืนดังฟืนเด้อพี่น้อง ก็เลยรมควันแหน่เด้อค่ะ เราจะเอาผักใส่ก่อนนะคะ โอ้โห พุ้นน่ะหอม ผักของเรานะคะ มีผักชีลาวด้วยนะคะ เราทำให้ผักสุกก่อนนะคะ ใส่หอยลงไปแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาเลยนะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ แกงหอยหรือแกงผัก <laughs> เราชอบผักนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวนำกัน อันนี้แกงขี้เหล็กเด้อค่ะ น้องออมเอามาให้นะคะ ขั่วดักแด้กับไข่ต้มเด้อค่ะ แจ่วกุ้งนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ แล้วก็สะเดาลวกนะคะ แล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ อันนี้เมนูผักสดนะคะ <laughs> มาเด้อค่ะ กินเป็นหมู่กันเด้อค่ะ กินข้าวนำกันนะคะ แกงหอย แกงหอยเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชมคลิปของเรานะคะ แจ่วกุ้งเฮามักเป็นกุ้งภูเขาเด้อค่ะ ชอบตำให้ละเอียด เฮ็ดแข็งๆ เนาะค่ะ <laughs> ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ ดักแด้ทรงบ่สวยปานใดค่ะมื้อนี้เนาะ บ่เหลืองเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปของเราขอบคุณหลายๆ นะคะ คุณผู้ชมขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ของกินบ้านเฮาค่ะ <laughs> ก็ผักด้วยนะคะ